ต่อเนื่องนะครับถึงจะเห็นผลไม่ว่าใช้ใช้ปุ๊บเห็นปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับ ต้องใช้บ่อย
ต้องใช้เรื่อยๆเนาะ
ๆนะครับแล้วก็จะมี
ก็ทุกอย่างนั่นแหละสินค้าทุกอย่างถ้าเราอยากให้เห็นผลเราต้องใช้ต่อเนื่องเราต้องใช้เรื่อยๆพอเราใช้ต่อเนื่องเราใช้เรื่อยๆปุ๊บมันก็จะเลิศมันก็จะโอเคแล้ว มันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะขาวก็สะอาดไปเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือแบบถ้าเราใช้ใช้แอนยาสีฟันของต้าวหยองมันก็จะได้ดูแลปากด้วยดูแลฟันด้วยนะคะทุกคน
เวลายิ้มเราก็จะเหมือน
สิ่งสำคัญนะ นี่ ขอบคุณกำลังใจนะคะวันนี้ เอฟ ซี แตงโมหายไปไหนก็ไม่รู้โอ้ยหน่อยโว้ยจะปวดหัววันนี้
ชนะพี่โมแล้วไปแล้วพี่โมครับไปเจอกัน
โอเคครับสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้นะ มันออกไปได้ไหม
ออกได้ออกผมกด
ยังไง ใช่ไหมใคร ใครคือตากล้อง
น้ำหอมขวดเท่าไหร่ครับน้ำหอมขวดละทุกคนต้องดูในตะกร้านะครับผมน้ำหอม น้ำหอมตอนนี้นะครับผมขายอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ ตอนนี้ขึ้นฮอยไปแล้วสามสิบห้า น้องหยิบเฮิบอีกเฮิบใจเดียว โอ้ทุกคนตะกร้าไม่ขึ้นเลยผมง่วงมากแล้วตอนนี้
โอ้โห
ขอภายในสองชั่วโมงทุกคนกดช่วยหน่อยอีกนะครับกดช่วยอีกหน่อยนะครับผมอีกเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบใช่ไหม อีกเจ็ดสิบ
อีกเจ็ดสิบออเดอร์เองค่ะ
พ่อมีคนเหยียบขายังไงพ่อนอนไม่หลับ อืม
คุณพ่อนอนไม่หลับเพราะว่าต้องถึงสองร้อยออเดอร์พ่อถึงจะนอนหลับ
ว่าได้ไปซ้อมอีหลีใช่ครับแต่ถ้าไม่ถึงผมก็ไม่ไปซ้อมหรอก ขายนี่แหละจนกว่าจะได้ แต่ถ้าพอถึงปุ๊บผมก็จะปิดไลฟ์ไปเลย ไปเล่น ยาสีฟันอีกรอบครับขอบคุณครับผมที่บน Shopee ออนไลน์ด้วยนะครับตอนนี้จะสามแสนใจแล้ว ตั้งแต่มีเพลงบักลาครับออกมานะครับผู้ติดตามแบบพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่คนแบบ เล่นแผ่นเสียง อีกนิดเดียวก็จะถึงห้าแสนแล้ว ครบ ครบบ้านเห็นไลฟ์สดบอจะทำไลฟ์กลุ่มปิดจริงๆครับถ้าครบจะทำไลฟ์กลุ่มเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์กลุ่มปิดใหญ่นะไลฟ์แบบไลฟ์ นอนเฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเฉยๆ จะทำเลยให้แม่ปวงสาให้รอบครับขอบคุณครับคอลลาเจนบางหน้าน้องๆแบบเป็นแบบเหมือนแบบว่าแบบ ฉวยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบว่าอยู่หลังหลังถุงอะไรอย่างเงี้ย หลานแม่สี่ขวบร้อง ร้องได้บักหล่าครับ แม่นจะแม่นแม่เปิดฟังซุมื้อติ ฟรีบ่เอาค่าตัวเอาไปฟรีบ่เอาค่าตัวครับผู้ใดล่ะ พี่ฟอร์ดติ แม่นอีหลี ฟรีไป ไปฟรีบ่เอาค่าตัวครับอ้ายมานอนนี่บ่ เฮ็ดไลฟ์นอนเฝ้าเด้อบ่แม่นไลฟ์กลุ่มปิด บัตรยี่สิบบัตรยี่สิบเก้าบาท ไลฟ์สดให้อั่นเพิ่น เบิ่งเพิ่นนั่น นอนเบิ่งเราซื่อซื่อ ฟังหลายวันหลายรอบ เห็นน้องนิดเดียว เห็นน้องนิดเดียวก็กด ไลฟ์พรุ่งนี้เลยลูกบัตรห้าเก้าบาทอยากเห็นหน้าน้องนะ น้องน้องหันมาหน่อยครับ หยองพูดตั้งนานไม่กดต้องมากดฉ่ำเลยใช่ ผมพูดแบบ จนปากไม่มีน้ำลายแล้ว ชวนน้องพลอยมาร้องเพลงด้วย อีกเจ็ดสิบออเดอร์ทุกคนจะถึงแล้วอีกเจ็ดสิบออเดอร์อีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวขอคนละหนึ่งออเดอร์อีกนะครับหกร้อยคนขอคนละหนึ่งออเดอร์ถ้าถึงปุ๊บผมจะสร้างกลุ่มเลย สร้างวันนี้เลย สร้างแบบหน้าไลฟ์เลย โอ้ยน้องสาวว่าแม่นน้องชาย มันจะไปเที่ยวไหนพรุ่งนี้จะไปชอบไหน
ขอนแก่นไม่มีอะไรให้เที่ยวเลย ต้องไปไหนอะ เที่ยวบ้านม่วง
พี่ธัญญาก็ไลฟ์อยู่ แม่ก็มากดอีกเหรอ ผมไม่ได้เป็นเพื่อนพี่ธัญญานะ จะไม่รู้ว่า ไม่เอย พี่เขาน่าจะปิดอันเนี้ย ปิดอันนี้อยู่ เขาเรียกว่า ปิดการเชิญ พี่แพ็กก่อน เดี๋ยวค่อยสร้างกลุ่ม <laughs> พาน้องไปหัดขับรถเลย น้องไปขี่โกคาร์ทไหม
หนูเคยขี่แล้วหนูตำแบบตำฉ่ำเลยอะหนูไม่กล้า